Stand on Stage อี พี นี้จะพาไปเสริมสิริมงคลกันที่ศาลหลักเมืองค่ะ วันนี้อากาศดีมากๆ ลมเย็นสบาย ค่อนข้างไปทางหนาวเลยทีเดียวค่ะ บรรยากาศของการไหว้ศาลหลักเมืองจะเต็มไปด้วยความคึกคักตั้งแต่ช่วงต้นปี มีท่านพราหมณ์มาทำพิธีให้ ผู้คนส่วนใหญ่ที่มาที่นี่จะนิยมนุ่งขาวห่มขาวกันนะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ ถ้าเรามาไหว้ตั้งแต่ต้นปีได้ก็จะเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะคะ สามารถมาไหว้ได้ทั้งแบบที่มาด้วยตัวเองค่ะ ก็จะมีของบูชาไว้ให้เรา จ่ายเงินก็รับมาไหว้ได้เลยนะคะ หรือจะจองเป็นชุดใหญ่อลังการก็สามารถติดต่อกับทางหน่วยงานที่ศาลหลักเมืองจองคิวได้เลยค่ะ จอดรถที่สนามหลวงเดินเลาะมาทางศาลฎีกา ผ่านวัดพระแก้ว แวะถ่ายภาพสักนิดนึง แล้วเดี๋ยวค่อยไปเที่ยวชมนะคะ หลังจากนั้นก็มารอที่ศาลหลักเมืองค่ะ สำหรับคิวของเราอยู่ที่ แปดโมงตรง ตอนที่มาถึงมาถึงเร็วค่ะ เพราะฉะนั้นก็ไหว้จุดต่างๆ เพื่อเสริมสิริมงคลระหว่างรอถึงเวลานัดหมาย มีการผูกผ้าสามสี ตามอัธยาศัยเลยค่ะ บรรยากาศดีมากๆเลย ถ่ายรูปสวยๆกันไประหว่างรอ ต้องขอบคุณคุณหมอเพื่อนรักที่ชวนมานะคะ สำหรับชุดไหว้จัดใหญ่จัดเต็มของเราใหญ่สุดค่ะ ที่เหลือก็แค่ให้ท่านพราหมณ์พาพวกเราทำพิธี ท่านบอกให้ทำอะไรเราก็ทำตามไม่ดื้อไม่ซน แน่นอนว่าสิริมงคลต้องมากับพวกเราแน่นอนค่ะ และนี่คือหน้าตาทีมงานของเรานะคะ หลังจากทำพิธีเสร็จท่านพราหมณ์ก็จะมีการ ป้าย สิริมงคลให้เราที่หน้าผาก แล้วก็ประพรมน้ำมนต์ให้เพื่อเสริมสิริมงคลอย่างเต็มรูปแบบ ก็ถือเป็นอันเสร็จสิ้นพิธีนะคะ ซึ่งพวกเราก็ทำตามแต่โดยดีค่ะ เพราะท่านพราหมณ์เนี่ยเป็นคนของศาลหลักเมืองนะคะ มี ประสบการณ์ถือเป็นมืออาชีพมากๆเลยค่ะ เป็นพิธีการที่เต็มรูปแบบแล้วก็เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยนะคะ กับการไหว้เสริมสิริมงคลที่ศาลหลักเมืองค่ะ บรรยากาศโดยรอบก็งดงามตระการตามากๆเลยค่ะ แนะนำเลยนะคะว่าถ้าใครที่ยังไม่เคยไป ไปเลยค่ะ ไหว้เสร็จเราก็เดินเลาะมาที่วัดพระแก้วกันต่อผ่านกระทรวงกลาโหม ต้องแวะถ่ายภาพกันนิดนึงค่ะ กับบรรยากาศสวยๆที่กระทรวงกลาโหมนะคะ วัดพระแก้ววัดคู่บ้านคู่เมืองของไทยยังคงสวยงามตระการตาเหมือนเดิมค่ะ สำหรับคนไทยสามารถเข้าชมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ขอบคุณคุณหมอเช่นเดิมที่เตรียมดอกไม้มาให้พวกเราสำหรับไหว้สักการะวัดพระแก้ว วัดคู่บ้านคู่เมืองทุกประตูจะมียักษ์เฝ้าอยู่นะคะ การไหว้พระของเราทั้งศาลหลักเมืองและวัดพระแก้ว เสริมสิริมงคลกันอย่างเต็มรูปแบบ อิ่มเอมใจกันมากๆค่ะ ลูกสาวก็ติดสอยห้อยตามมาด้วยนะคะ อยากได้บุญกับเขาเหมือนกัน ขากลับเดินผ่านพระบรมมหาราชวัง แวะชมความอลังการงานสร้างของคนไทยสมัยโบราณ อิ่มเอมเปรมใจจริงๆค่ะ